ใครดูอยู่นะจะได้รู้ก่อนนะครับว่าเลขที่จะไปให้ไปซื้อคือเลขอะไรเพราะวันนี้ไปซื้อลอตเตอรี่มาแล้วนะครับแล้วเหมามาด้วยดึงมาหมดแผงเลย ไม่เยอะนะครับบอกเลยว่าเลขงวดนี้เก่งมาแล้ว นี่ครับ ขอ500คนดู เดี๋ยวจะให้ดูเลขลอตเตอรี่ อยากได้ครีม F ได้เลยแม่รหัสคอควาย121ราคาเดิมเหมือนเดิม เหนื่อย <laughs> ขี้เกียจพูดและพูดก็คือราคาเดิมแล้วครับคอควาย1 200คอควาย2 400คอควาย3 570ตอนนี้2กระปุกกับ3กระปุกไม่มีโปรนะ เพราะว่า ถูกที่สุดแล้วครับเห็นมีคนทักแชทมา ว่า2กระปุกมีราคาโปรไหมเนี่ยโปรสุดแล้วครับ เพราะขายถูกที่สุดแล้วขายกระปุกละ200เนี่ย แล้วแถมส่งฟรีด้วยครับ ย้ายผมต้องลดอีกเถอะ เดี๋ยวถ้าผมอยากลดอะเดี๋ยวจะบอกอีกทีนึงตอนนี้แทบจะไม่ได้กำไรเลยจริงๆเราเน้นขายแบบขายคนมาซื้อของเราบ่อยๆถึงแม้ ว่าเราจะได้กำไรน้อยแต่เราก็รู้สึกดีใจเข้าใจไหมอ่ะจิ้มลิงก์ได้เลยแม่ใครเจ้าครีมนะคอควาย1คอควาย2คอควาย3 1กระปุก200 2กระปุก400รหัสคอควายเลข2 3กระปุก570รหัสคอควายเลข3ครับ ผมได้เอานกคุ้มมาบอกว่า ดูก่อนนะ ไม่ได้เอามา นกคุ้มก็เหมือนเดิมนะอยากเอฟก็200กับพระพิฆเนศแถมธูป2แท่ง รหัสนอหนู98ถ้าเป็นนกนะนกก็คือแคล้วคลาดปลอดภัยเรียกทรัพย์ค้าขาย แถมพระพิฆเนศ1นะครับเทพเจ้าแห่งความสำเร็จแล้วก็แถมธูปนอหนู98แต่ถ้าเป็นกระต่ายก็กอไก่98แต่ถ้าเจ้าครีมก็คอควาย1คอควาย2คอควาย3อาจจะถึง500คนดูแล้วแม่รีบจิ้มลิงก์นะ ผมเหนื่อยวันเนี้ย <laughs> จริง พอขายของอะคนชอบหนีเพราะฉะนั้นเราคุยเรื่องอื่นดีกว่า จะ F ก็ CF เลยครับ เพราะเจ้ามือรออยู่ในนี้ 640 คนดูนะ รีบดูไว้ทันนะและรีบไปซื้อลอตเตอรี่นะบางทีอาจจะตรงใจใครหลายๆคนนะครับสำหรับเลขลอตเตอรี่เลขนี่นะ ผมก็ซื้อเมื่อเช้านี้นะครับ อ่ะ รีบมาให้แคป เดี๋ยวขออ่านคอมเมนต์ก่อนนะ ว่าซาหล่อคักจ้า มีแฟนยังจ้าไม่มีครับโสด ใครส่วนใครยังไม่กดจิ้มลิงก์ไปขอได้เลยนะครับผมปล่อยให้แอดมินแล้วนะครับแม่ ผมปล่อยให้เจ้าของบ้านแล้วเตรียมตัวแคป อันนี้ครับ งวดนี้ครับแม่ปล่อยแล้วนะ ชอบซื้อไม่ชอบผ่านนะจ๊ะ659คนดูนะงวดนี้ไปหาซื้อลอตเตอรี่6886ไม่รู้นะครับคือคำนวณสูตรได้นะครับงวดนี้เด่นมากสำหรับ68แล้วก็86ใครชอบซื้อใครไม่ชอบผ่านนะครับงวดที่แล้วก็ให้ซื้อเลขนี้นะระวังจะออกงวดนี้ผมบอกเลยอะไรก็เกิดขึ้นได้ถ้ามีปราบิก้านะงวดที่แล้วให้ไปซื้อลอตเตอรี่8668มันไม่ออกระวังมันเจาะงวดนี้แล้วงวดนี้บอกเลยคำนวณสูตรนะ เด่นมากๆเลยสำหรับ8668แต่ถ้าใครบอกว่าอยากซื้อ8อย่าลืม8998ด้วยนะก็ไปซื้อเลยนะครับถ้าใครชอบซื้อใครไม่ชอบผ่านนะ ฟ้าไปซื้อเด้อฟ้าไปต่ำ รีบจัดเลยนะถ้าออกมานี่รวยกันเลยนะ นี่68แล้วก็86บอกเลยมีโอกาสที่จะออกสูงเพราะงวดนี้ รัฐบาลน่ะ น่าจะมีมาให้เห็นครับไม่6ก็8เด่นหลักๆตอนนี้มี0มี3มี6มี8มี9สำหรับรัฐบาลนะครับ เพราะว่าทำสูตรแล้วนะ7ไม่เด่นนะครับแต่ไม่รู้ว่ามันจะมาหรือเปล่าแต่7ไม่เด่น ทำสูตรออกมาแล้วคือ7โดนดับ7ตัดดับไปเลย อีหลี7ดับไปเลยแม่จริงๆ7นี่ดับอนาถเลยผมคิดว่าน่าจะดับอยู่นะ เพราะหลายสำนักก็ให้7ดับแต่8เนี่ยหลายสำนักไม่ให้8เด่นนะ แต่8ไม่มีอยู่ในทักษะผมก็งงเหมือนกันแต่8ผมเด่นงวดเนี้ย ตอนนี้มีอยู่ในใจนะ8อ่ะ โอเคแม่วันนี้ขอให้เฮงขอให้รวยขอให้ปังใครดูไม่ทันดูย้อนหลัง